สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสาวๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราก็มาเจอพบปะพูดคุยกันอีกวันหนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามทั้งสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่านะคะ ยินดีต้อนรับสาวๆเข้าสู่ช่อง Goods Mystore15 นะคะ ช่องที่แบ่งปันเรื่องราวการหาแฟนต่างชาติ การทำงานต่างประเทศและการใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ ในหลายคลิปที่พิมพ์แนะนำออกไปนะคะ ทั้งคำเตือนคำแนะนำและในด้านของการใช้ภาษานะคะ ในเรื่องของภาษาอังกฤษนั้นพิมพ์ plan ไว้ว่าหากพิมพ์เรียนจบนะคะ เรียนจบแล้วก็สอบ license อะไรต่างๆ ได้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ทำงานเรียบร้อยแล้ว พิมพ์จะมาสอนภาษาอังกฤษสาวๆให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการเตรียมในเรื่องของภาษาพอสมควรนะคะ หากจะสอนสาวๆนะคะ ที่แบบว่าจะไอเดียก็คืออยากจะหัดสาวๆตั้งแต่ไม่เป็นภาษาเลยให้เราพัฒนาขึ้นมานะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือพิมพ์ก็สอนญาติอยู่นะคะ ก็คือสอนเขาให้เขาฝึกภาษานะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของภาษานะคะ ก็คือคิดไอเดียไว้แล้ว แล้วก็ในเรื่องของอื่นๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องแล้วก็น่าสนใจสาวๆสนใจหัวข้อไหนประเด็นไหนก็รบกวนเข้าไปติดตามรับชมได้ทางวิดีโอนะคะ อย่างที่บอกนะคะปณิธานก็คือเพื่อที่จะแบ่งปันเรื่องราวให้กับสาวๆนะคะ ได้นำเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงนะคะ ในการหาคู่ครอง อย่างที่บอกหลาย ๆ ครั้งนะคะ ว่าการหาคู่ครองนั้นต่างชาตินั้นเป็นการเปิดโอกาสสร้างทางเลือกให้กับตัวเองเรานะคะ ว่าส่วนเราจะเจอคนดีหรือคนไม่ดีเราเจอคนใช่หรือคนไม่ใช่พิมพ์ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณพิจารณาให้ถี่ถ้วนนะคะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจลงเอยกับใครคนใดคนหนึ่งนะคะ วันนี้พิมพ์ก็มาขอเปิดประเด็นพูดคุยเรื่องอื่นที่เกี่ยวข้องและก็น่าสนใจนะว่าคุณสมบัติสาวไทยที่หนุ่มฝรั่งฝันหานะคะ พิมพ์บอกยอมรับตรงๆนะคะ ว่าในหลายๆฝรั่งหลายๆคนนะคะเขาก็ชอบสาวไทยอะไรต่างๆ แต่ว่ามันก็จะมีลักษณะเฉพาะนะคะ ที่แบบคุณสมบัติเฉพาะที่แบบว่าเขาชอบมากขึ้นกว่าเดิมชอบในตัวของสาวไทยนะคะ อย่างที่รู้นะคะว่าสาวไทยกับสาวต่างประเทศนั้นคือค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะคะ ก็คือ และทีนี้ก็มันก็จะมีไอเดียบางอย่างที่หนุ่มๆฝรั่งเขามองหานะคะ ข้อแรกนะคะก็คือในหลายๆคนนะคะ ก็คือฝรั่งหลายๆคนนะคะเขาชอบผู้หญิงที่ใฝ่เรียนรู้ก็คือ เป็นคนที่ขวนขวายหาความรู้อยู่ตลอดเวลาก็คือมันเป็นคุณสมบัติที่แบบเป็นเฉพาะตัวนะคะ อันนี้พิมพ์บอกตรงว่ามันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของเราด้วยค่ะกรณีที่เราเป็นคนใฝ่เรียนรู้อะไรต่างๆ เวลาที่เรามาอยู่ต่างประเทศ สามีหรือแฟนคุณส่งคุณไปเรียนบางคนนั้นก็ขี้เกียจไม่อยากเรียนอิดออดก็คือในหลายคนที่พิมพ์เคยเจอนะคะ มาอยู่ตั้ง 5 ปี 6 ปี 10 ปีอะไรต่างๆ ก็คือภาษาไม่พัฒนาเพราะไม่คิดจะเรียน ไม่คิดจะใฝ่รู้ ไม่คิดจะทำอะไรเลย ในขณะที่ฝรั่งบางคนนะคะ หรือว่าแฟนบางคนนั้นก็คือเขามีหน้าที่การงานที่ดีเขาก็อยากจะพาแฟนออกไป พาออกไปสังคมภายนอกให้คนรู้จักว่าแฟนผมทำนู่นทำนี่อะไร เวลาที่แบบว่าเขาก็อยากจะให้ ภรรยาหรือว่าแฟนนั้นมีความทัดเทียมกันในเรื่องของการศึกษาหรือว่าหน้าที่การงานอะไรต่างๆ แต่พอฝ่ายชายให้เรียนอะไรต่างๆสาวๆบางคนก็คือไม่อยากเรียนไม่อยากไปเรียนรู้พิมพ์อยากฝากสาวๆนะคะ ว่าหากคุณมาอยู่ต่างประเทศแล้ว แฟนคุณสนับสนุนให้คุณเรียน ให้คุณถือโอกาสนี้รีบเรียนเลยนะคะ อย่าคิดว่าขี้เกียจอย่าคิดว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นผลดีกับเราในอนาคตนะคะ ความรู้นะคะ มันติดตัวเราไปตลอดชีวิตนะคะ ไม่มีใครเอาไปจากเราได้นะคะ ยิ่งเราเรียนรู้มากเท่าไหร่ สิ่งต่างๆ มันก็คือมันกลับมาหาตัวเราเองทั้งในด้านของภาษาแล้วก็การเรียนวิชาชีพ หรือการเรียนวุฒิอะไรต่างๆ หากฝ่ายชายสนับสนุนนะคะ พิมพ์แนะนำให้สาวๆกระโจนเรียนเลยนะคะ เราอย่าทิ้งโอกาสของตัวเองนะคะ บางครั้งโอกาสมันไม่ได้ผ่านมาในชีวิตบ่อยๆนะคะ ข้อที่2นะคะ เป็นคนสวยนะคะ ก็คือยอมรับจริงๆนะคะ ว่าในหลายๆคนก็คือเขาก็มองคนภายนอกก่อนนะคะ ก็คือสวย สวยในที่นี้คือยังไงก็คือสวยในสายตาของฝรั่งหรือของแฟนหรือว่าของสามีเรา เราก็คือทำตัวให้ดูดีให้ดูดีตลอดนะคะ เวลาที่แบบว่าเวลาเราไปออกข้างนอกกับแฟนหรือว่าไปไหนอะไรต่างๆด้วยกันอะไรงี้เราควรที่จะทำตัวสวยทำตัวให้ดูดีนะคะ เพื่อเป็นหน้าเป็นตาของแฟนเรา เราจะทำตัวว่าเป็นยายเพิงอะไรออกไปมันก็ไม่ work นะคะ ดังนั้นพิมพ์แนะนำสาวๆให้รักษามาตรฐานความสวยของตัวเองไว้นะคะ ก็คือหมายถึงว่าเราแต่งตัวให้ดูดีหรืออะไรต่างๆมันก็ช่วยเราได้นะคะ อันนี้คือมันเป็นคุณสมบัติอีกข้อหนึ่งที่สาวๆไทยต้องมีนะคะ เพราะว่าในบางครั้งนะคะ เวลาที่เราไป date night หรือว่าอะไรต่างๆแฟนแต่งตัวดูดีมาก แต่เราแต่งตัวไม่ไหวเลยหรือว่าอะไรต่างๆว่าเวลาที่เราไปเดทกับหนุ่มๆอะไรเงี้ยเราแต่งตัวแบบไม่มีสไตล์อะไรเงี้ยฝรั่งเขาก็มองนะคะ ว่าคุณเป็นคนไม่มีสไตล์อะไรต่างๆ มันก็ทำให้แบบ มันไม่ work นะคะ แนะนำสาวๆนะคะ ว่าหากเราต้องมั่นใจในความสวยของเรานะคะ แต่ว่าเราก็ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องให้ดูดีนะคะ อันต่อมานะคะ เป็นผู้หญิงที่ฉลาด ฉลาดในที่นี้เป็นยังไงก็คือฉลาดพูด ฉลาดคิด ฉลาดทำ ฉลาดพูดก็คือรู้ว่าอันไหนควรพูด อันไหนไม่ควรพูด บางคนนั้นก็คือเป็นคนปากพล่อยปากไม่ดีอะไรต่างๆนี้ อันนี้พิมพ์ไม่แนะนำนะคะ ว่าเวลาที่คุณมีแฟนหรืออะไรด่าแฟนอะไรกระจัดกระจายพิมพ์บอกนะคะ ว่าในต่างประเทศนั้นเขาค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟนะคะ บางคนนั้นเรื่องด่าเรื่องอะไรนี่คือเราอย่าไปด่าแฟนด่าอะไรนี้ไม่ดีนะคะ ไม่แนะนำดังนั้นให้เราฉลาดคิด ฉลาดพูด แล้วก็ฉลาดทำในสิ่งที่ถือว่าดี ถือว่าไม่เป็นพิษเป็นภัยกับตัวเองนะคะ ก็คือทำในสิ่งที่ถูกต้องถูกควรนะคะ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือว่า เราฉลาดคิด ฉลาดเสนอไอเดียให้กับแฟน ไม่ใช่แฟนพูดอะไรเราก็เอออห่อหมกห่อข้าวต้มไปหมดอะไรเงี้ย ไม่มีความคิด ไม่มีไอเดียของตัวเองเลย ก็คือฟังแฟนตลอด อันนี้พิมพ์ไม่แนะนำนะคะ พิมพ์ขอให้คุณนั้นมีไอเดียของคุณ แล้วก็เสนอไอเดียของคุณกับแฟนของคุณ คือ ในการใช้ชีวิตคู่หรือมีแฟนนะคะ พิมพ์แนะนำสาวๆก็คือว่า ให้เจอกันครึ่งทางนะคะ ในเรื่องของความคิดเราอย่าไปยอมแฟนเรามากอะไรเงี้ยเราจำเป็นที่ต้องมีความคิดของเราด้วยนะคะ ที่จะผสมนะคะพี่บอกตรงว่าเหตุผลหลักเหตุผลหนึ่งที่พิมพ์เลือกที่จะแต่งงานกับต่างชาติก็คือในเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นกันและกัน เพราะว่าตอนที่พิมพ์คบกับคนไทยนั้นก็คือเหมือนเขาจะครอบงำพิมพ์มากเขาถือว่าเขาอายุมากกว่าอะไรต่างๆแต่พอพิมพ์มาแต่งงานกับต่างชาติพิมพ์ยอมรับไม่ได้กับที่แบบใครจะมา take over ความคิดพิมพ์อะไรความคิดเขาแล้วก็แบบไม่ยอมรับความคิดเรานี่อันนี้คือไม่ยอมอะไรเงี้ยก็คือแบบว่า เราต้องมีไอเดียของเราด้วยเราต้องฉลาดที่จะคิดฉลาดที่จะเสนอไอเดียแล้วก็พบกันครึ่งทางในเรื่องของ ไอเดียต่างๆนะคะนี่มันจึงจะ work นะคะ อันต่อมานะคะ คุณสมบัติข้อนี้เชื่อว่าในหลายๆคนนะชอบนะคะก็คือฝรั่งชอบที่สาวไทยเป็นคนเอาใจเก่งนะคะเอาใจเก่งในที่นี้อะไรอย่างกรณีที่ แฟนไปทำงานทำการกลับมาเราไม่สร้างเรื่องปวดหัวให้เขาอะไรต่างๆก็คือนวดเอาใจเขาดูแลเขาอย่างดีอะไรเงี้ยเวลาที่เขาเหนื่อยเขาอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าไม่สร้างภาระหรืออะไรให้เขาเพิ่มนะคะเอาใจเขาอะไรเงี้ยคิดเสมอนะคะว่าแบบว่าเขาเป็นสามีหรือว่าเป็นแฟนคุณคุณต้องเอาใจเขาอะไรเงี้ยเพราะที่สำคัญนะคะหากหนุ่มๆเหนื่อยอะไรเงี้ยสาวนวดอะไรเงี้ยมันถือว่าเป็นคุณสมบัติที่สาวๆตะวันตกเขาไม่มีนะคะก็คือต้องนวดผ่อนคลายให้เขาแบบว่ารู้สึกดีนะคะว่าเรานะดูแล take care เขาดีเขาก็จะรักเรามากแบบถวายหัวเลยนะคะถ้าเราเป็นคนเอาใจเก่งแล้วก็ รักแฟนอะไรต่างๆนะคะนี่เป็นเรื่องดีนะคะ อันต่อมานะคะรู้หน้าที่นะคะรู้หน้าที่ว่าตัวเองเป็นใครตัวเองเป็นเมียนะคะหรือว่าเป็นแฟนอะไรต่างๆบางคนนั้นถือว่าคิดว่าตัวเองเป็นแม่เขาเวลาที่ทะเลาะเวลาที่โมโหอะไรเงี้ยคือตบตีแฟนนี่พิมพ์ไม่แนะนำนะคะห้ามคุณห้ามเอานิสัยที่คุณเคยใช้กับคนไทยหรือว่านิสัยคนไทยบางคนที่แบบว่าเวลาที่ทะเลาะกันแล้วก็ตบตีกันอะไรเงี้ยผัวตีเมียเมียตีผัวอะไรนี่พิมพ์ห้ามเลยนะคะเพราะว่าในต่างประเทศนะเวลาที่เกิดปัญหาแบบนี้นะคะตำรวจมาซิลคุณเข้าคุกได้นะคะมีหลายๆคนเข้าคุกไปแล้วนะคะที่แบบว่าทะเลาะกับสามีแล้วทีนี้คือก็กะแกล้งสามีอะไรเงี้ยเอาดอกไม้ไปตีแขนเขาหน่อยหนึ่งนี่ผู้ชายโทรเรียกตำรวจตำรวจมาหิ้วปีกไปเข้าคุกเลยนะคะเพราะว่าเขาถือว่าเป็นการ abuse ก็คือเป็นการแบบ ข่มขู่หรือว่าทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ยคือกฎหมายต่างประเทศมันแข็งแรงมากนะคะดังนั้นให้คุณรู้ตัวนะคะว่าคุณเป็นภรรยาเป็นแฟนอะไรเงี้ยรู้หน้าที่ของตัวเองไม่ใช่แบบว่าจะถือโอกาสถือว่าตัวเองนั้นจะมาเป็นแม่เขามาครอบคลุมแฟนอะไรทุกอย่างก็คือเวลาทะเลาะกันโมโหกันก็จะตบจะตีเขาห้ามนะคะห้ามอันนี้ให้เรารู้บทบาทและหน้าที่ของตัวเองและที่สำคัญนะคะหากกรณีที่พ่อแม่แฟนนะคะมีพ่อแม่หรืออะไรให้เรารู้หน้าที่ของการเป็นลูกสะใภ้นะคะเวลาที่ คริสต์มาสปีใหม่หรือวันเกิดวันอะไรนี่ก็ส่งข้อความส่งการ์ดให้พ่อปู่แม่ย่าอะไรต่างๆนะคะก็คือให้เรารู้บทบาทและหน้าที่ของเราว่าเราสมควรที่แสดงความจริงใจความนับถือเขาแบบไหนขนาดไหนถึงจะพอเหมาะนะคะนี่ก็แนะนำสาวๆนะคะ อันต่อมานะคะก็คือเป็นเรื่องสำคัญก็คือเป็นคนที่ขยันขันแข็งนะคะก็คือในหลายคนก็คือพอแต่งงานมาอยู่ต่างประเทศแล้วเป็นคนขี้เกียจตัวเป็นคนอะไรเงี้ยไม่ทำมาหากินก็คือให้แต่มาเกาะแฟนกินหรือว่าอะไรต่างๆก็คือไม่ทำกงทำงานทำอะไรก็คือพิมพ์บอกนะว่าสามีหรือแฟนวันหนึ่งเขาก็เบื่อหน่ายเขาก็อยากจะซิลคุณออกจากชีวิตของเขาหากคุณไม่เป็นคนขยันขันแข็งไม่ยอมทำงานทำการไม่ยอมช่วยอะไรเขาเลยอะไรต่างๆและที่สำคัญก็คือมันปล่อยให้ครอบครัวเขาไม่ชอบเราด้วยนะคะดังนั้นเราจำเป็นที่ต้องเป็นคนขยันขันแข็งนะคะก็คือทำมาหากินแล้วก็อย่างในกรณีของที่แบบว่าเราไปเยี่ยมพ่อปู่แม่ย่าอะไรต่างๆนะคะช่วยโถโอชาอะไรต่างๆที่แบบกินแล้วก็เก็บกวาดเช็ดถูช่วยก็ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยแสดงความมีน้ำใจอันนี้มันก็ทำให้เขาเอ็นดูเรานะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ วันนี้เราก็มาพบปะพูดคุยกันคร่าวๆประมาณนี้นะคะก็ฝากสาวๆไว้นะคะว่าหากคุณคิดจะมาเป็น เมียฝรั่งหรือว่าหาหนุ่มต่างชาตินะคะคุณสมบัติที่คุณต้องมีหรือว่าต้องท่องไว้ในใจก็คือคุณสมบัติที่พิมพ์เอ่ยไปแล้วนะคะว่าเราต้องมีคุณสมบัติอะไรกันบ้างค่ะสาวๆมีคำถามอยากติดต่อพิมพ์นะคะติดต่อเข้าทางแฟนเพจ Facebook นะคะหาแฟนต่างชาติ by Goods Mystore15 นะคะ หรือว่าก็ติดตามได้ทาง Instagram findyourfarang นะคะอย่างที่ หลายๆคนนะคะก็คือที่กำลังมองหาหนุ่มต่างชาตินะคะหากสาวๆมีคอมเมนต์หรือว่าคำติชมคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างวิดีโอได้นะคะแล้วพิมพ์ก็จะมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะคะก็ขอแรงกายแรงใจจากสาวๆด้วยนะคะช่วยกด Subscribe พิมพ์จะได้รู้ว่าหลายๆคนยังรอยังชมวิดีโออยู่นะคะจะได้มีแรงทำวิดีโอมาฝากสาวๆกันอีกครั้งนะคะย้ำและเตือนสาวๆเสมอนะคะเล่นเว็บเดทเล่นอย่างมีสติแล้วก็สตินะคะมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ